ฝนตกมาใส่ให้แล้วครับ ต้นไม้ที่ผมมาปลูก เพิ่มเมื่อนั้นครับ ได้หดน้ำอยู่สองรอบ ฝนตกมาแล้วครับบัดนี้ ตกต่อเนื่องกันสองมือเลย พอดีเลย บ่ได้หดแล้วบัดนี้ ติดแล้ว ต้นไม้ ปลูกเสริมเข้าไปนะครับ ติดแล้วครับ นี่ แถวเนี่ยผมเสริมเข้าไปนะครับนี่ ผมเสริมให้มันทีขึ้นเลย พอดีผมกาไว้เรา ผมเลย เสริมเข้าไปเลยครับ อันนี้กาไว้เอง เป็นอันไม้ดอกนะครับกาลประพฤกษ์นี่ไหม ดอกคูณสีชมพูไหมครับ สีงามๆนะ อันนี้ ดอกคูณเท่านั้นแหละครับ ต้นคูณนั่นแหละ ต้นราชพฤกษ์นั่นแหละ ผมว่าปลูกเสริมร่องกลางนี่ นี่ เดี๋ยวก็ฟื้นนะครับเนี่ยจังสิเดี๋ยวก็ฟื้นเมื่อนั้นมันขาดน้ำบ่ตาย นี่แหละครับฝนตกมาใส่ให้แล้ว ปลูกล้อฝ่าล้อฝน บ่ตกมือหนึ่งก็ต้องตกมือหนึ่งละแมนอีหลี ปกติมันก็ต้องตกดีกว่านี้พูนละครับ ปีนี้มันแรง ปลูกเสริมไป ปลูกเสริมอยู่กับป่าไง ชุดนี้มันสองปี เอาซุ้มนี้มาเสริมมันสิเป็นยังไงถ้าเบิ่งเด้อครับ มันสิเป็นยังไง ปลูกต้นน้อยเสริมเนี่ยมันสิเป็นยังไง นี่ คนมักปลูกครับ ปลูกเสริมไปเรื่อยละ ต่อไปก็เป็นป่า แหล่งที่อยู่อาศัยของผมต่อไปมองนี้แหละครับ ไร่ซาไกแล็บ วนเกษตรครับ